คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เด็กที่เพิ่งโตก็ดูได้ โอเคปะ ฮะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆ นะ คนแก่ก็ดูได้ เด็กก็ดูได้ วัยอย่างกูก็ดูได้ โอเค คำเตือนนี้ไม่มีคำหยาบ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับเยื่อกระดาษนะครับ นี่ก็เป็นงานทั้งหมดของผมตอน ม.1 นะ ซึ่ง โอ้ย ม.1 นะเนี่ย นี่แค่ ม.1 นะ เยอะมากอะครับ เยอะสุดๆ เยอะมาก เดี๋ยวผมจะเอามันไปทำเยื่อกระดาษนะครับ ระหว่างนี้ก็ตัดไปก่อน เดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันทำยังไง โอเคนะครับ และข้อต่อไปที่ผมบอกนะครับ อย่างแรกนะครับ ต้องใส่น้ำนะ แต่ผมเล่นใส่ไปทั้งไอ้นี่เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำเยื่อกระดาษมันต้องฉีก ฉีก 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 แล้วก็ทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดู ถ้าใครอยากดูแบบจริงจังก็ไปดูในช่องอื่นนะครับ พิมพ์แค่ว่า วิธีทำเยื่อกระดาษประมาณนั้นนะ โอเคปะ แต่ผมไม่รู้จะทำเพื่ออะไร ผมอยากจะทำอะไรสักอย่างนะฮะ ก็เลยทำเยื่อกระดาษ และนี่ก็คืองานตอน ม.1 นะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆ เป็นปึกเลยอะ เยอะชิบหาย มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย ส่วนก็จะเป็นงานกระดาษนะครับ ซึ่งผมก็ชอบมากเลย โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ทิ้งอีกอย่าง เดี๋ยวผมจะเอาเยื่อกระดาษไปทำอะไร ติดตามดูได้ฮะ ไปละ บ๊ายบาย และนี่คือสภาพหลังผมแช่น้ำไว้เป็นจำนวนนานมาก แล้วก็ตามวิธีนะครับ ก็แช่น้ำไปสัก 1 วันนะครับ เพื่อให้มันแหลกนั่นเอง เข้าใจไหม นี่เลย มันก็สนุกดีนะ ขยุ้มขยำ ขยำขยี้เลยนะ โอ้ย แสบตาไปเลย ก็คือว่า หลายๆ คนก็จะถามเหตุผลนะครับว่า ทำไมอยู่ดีๆ ทำคลิปมีสาระ จะบอกว่ามีสาระดีไหมว่า มีก็มีอะ ก็แค่เบื่อ และไองานตอน ม.1 มันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เลยมาทำเป็นเยื่อกระดาษ ผมไม่ได้ทำขายนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู โอเคนะครับ โอเค จบคลิปนี้ก็อย่าลืมดูด้วยแหละ ขอให้มึงมาดู ไม่ได้มามึงมากดซับสไครบ์ มึงจะกดหรือไม่กดแล้วเรื่องของมึง ไปเลยไอ้สัส